ต้มน้ำร้อนกินมาม่ากันนะครับผม ลองไปกดน้ำมาเมื่อกี้ ซัม อยู่กรุงเทพอะ น้ำก็ต้องซื้อกินนะครับไม่ซื้อกินก็ต้องไปกดที่ตู้เอาหนึ่งบาทก็ได้หนึ่งขวดเนี่ยครับ ต้องไปตู้กดน้ำหยดเหรียญเอาขวดไปใส่ หนึ่งบาทก็ได้ขวดเนี้ยครับ ถ้าซื้อเซเว่นก็สิบสี่บาท ถ้ากดที่ตู้น้ำหยอดเหรียญ ตามที่อยู่อาศัยก็ หนึ่งบาทก็ได้ขวดหนึ่งอืม เหนื่อยเดินขึ้นเดินลงหน่อย เมื่อก่อน อยู่บ้านนอกบ้านไม่มีบ่อน้ำนะ บ้านไม่มีบ่อน้ำก็เอา แกลลอนห้าลิตรนะครับ แกลลอนห้าลิตรไปใส่ ใส่แล้วก็หิ้วมา ใส่ในโอ่ง เอาไว้ กินไว้ใช้ บ้านไหนมีบ่อก็ไปเอาที่บ่อเอามา ใส่ไว้กินไว้ใช้ไม่ก็หาบใช้ไม้คันหาบ ไม้คันหาบแบบ ไม้ไผ่อะ น้ำเดือด ไม้คันหาบแบบไม้ไผ่อะ เอาหาบกับไอ้ถังดำ ถังดำเนี่ยถังดำอย่างเงี้ย ไม้คันหาบกับไม้ไผ่ถังดำแบบเนี้ย หาบสองถังแต่เมื่อก่อนเราตัวเล็กไงเราเลยเอาแกลลอนห้าลิตรไปใส่แล้วหิ้วสองสองแกลลอนอืม พอโตมาก็ใช้ถังดำเนี่ย บางทีไปอยู่บ้านใครก็ ไปหิ้วใส่ให้เขา หิ้วจากคลองมั่งใส่ไว้ใช้ในโอ่งมั่ง ใส่ไว้ใช้ในห้องน้ำมั่ง ลูกใครเกิดก็ไปหิ้วจากคลองไปใส่กะละมัง เขาใช้ไปหิ้วก็ไปหิ้วใส่ เอาถังไปหิ้วจากคลอง มาใส่กะละมังให้ลูกเขาอาบ อืม เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนนะบางที่ก็มีน้ำประปา บางที่ที่มีบ่อบ้านเองบ้านตัวเอง ไอ้คนไม่มีก็ต้องไปเอาน้ำบ่อบ้านคนอื่น หรือไม่ก็ไปเอาน้ำคลองมากินมาใช้ก็มี เอาน้ำคลองมาก็กองกับผ้าขาวม้าใส่โอ่งอืม คนรวยบางคนก็ไม่เคยชีวิตลำบากก็ไม่เข้าใจหรอก แต่คนจนมันเคยผ่านชีวิตลำบากต่อสู้ดิ้นรนมา มันเล่ายังไงก็เล่าได้เพราะมันผ่านชีวิตจากเรื่องจริง อืม อีกอย่างสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับอย่างเราเนี่ยแหละไม่ถึงไหนสักทีแม่งโควิด รอบที่สองแค่นี้แหละต้มมาม่าแดกก่อน